ครับวันนี้ก็ มาชมนะครับเจ้า Yamaha ครับ dragstar พันร้อยนะครับ ก็มารีวิวก่อนส่งมอบลูกค้าพรุ่งนี้นะครับที่ระยองนะครับ คันนี้รถมาเป็นทรงเดิมๆเลยนะครับผม เป็นทรงคลาสสิกเดิมๆเลยแล้วก็ เราก็จัดทรงใหม่ทั้งคันนะครับผมเป็นทรง bobber นะฮะ หล่อๆเลย เดี๋ยวลองมาดูของแต่งกันนะครับ เริ่มจากด้านบนก่อนเลยนะครับ เป็นแฮนด์เดฟครับยกสิบนิ้วครับเป็นแฮนด์ติดตุ๊กตาเลยนะครับ อันนี้เราสร้างใหม่นะครับ ขึ้นงานใหม่เพราะของเดิมเนี่ยจะเป็นแฮนด์แค่หกนิ้วครับ ซึ่งเวลาขี่แล้วเนี่ยมันติดกับถังทรง bobber เพราะว่าถังเนี่ยตีทรงโหนกทรงใหญ่มานะฮะ แล้วก็สัดส่วน ความสูงแล้วก็น้ำหนักของลูกค้าเนี่ยก็ สูงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบกว่าครับเจ็ดสิบห้าก็ ขับได้ครับไม่ไม่ถือว่าลำบากครับขี่สบายๆครับแล้วก็เราเลือกเป็นแฮนด์ ติดตุ๊กตาจะได้ลด ลดแรงบิดถ้าเกิดว่า เราใช้แฮนด์ ที่เป็นตุ๊กตาจับแฮนด์เวลาที่เราเลี้ยวนะครับมันจะมีแรงบิดของตุ๊กตากับแฮนด์มันจะมีระยะทำให้ มันไม่มั่นคงเวลาเลี้ยวอ่ามันจะได้กระชับ ก็สร้างเป็นแฮนด์ติดตุ๊กตามาให้นะครับ ไฟหน้าครับไฟเลี้ยวไฟท้ายนะครับเปลี่ยนใหม่หมดนะครับ ซี่ล้อนะครับหน้าหลัง ชุบโครเมียมใหม่ทำสีล้อสีดุมใหม่นะครับ งานชุบสวยใส่ทั้งคันนะครับชุบใหม่ทั้งคันนะฮะ งาน bobber เบิกงานดิบทั้งคันครับเพราะว่าทำสีใหม่ครับ ชุดถังชุดบังโคลน bobber นะฮะ ท่อทรงแวนแอนไฮครับตีใหม่ครับ เบาะนั่งอานม้าครับ ดูนะฮะ ทำสีใหม่ทั้งคันครับสี บอดี้ครับ สีตัวรถแล้วก็สีเครื่องทำใหม่หมดนะฮะ กระจกหัวกลับมีให้นะครับ สวิตช์ประกับซ้ายขวาใช้งานได้ครบนะครับไฟเลี้ยว ไฟหน้าไฟท้ายแต่ดังออกหมดนะครับ ดูงานนะครับ เก็บงานเนียนทุกจุดนะฮะ เรียกว่าขี่ ออกงานนะครับ จอดโชว์ติดไฟแดง ไม่มีอายครับคันนี้ ขับสนุกมากครับ service น้ำมันเครื่องเปลี่ยนใหม่ครับ คาร์บูเรเตอร์ล้างใหม่ครับ หัวเทียนเปลี่ยนใหม่ครับ น้ำมันเบรกไล่ทิ้งทั้งระบบนะครับ หน้าหลังเปลี่ยน ชุดซ่อมปั๊มเบรกนะครับ ใหม่เรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวลองมาฟังเสียงดูสักนิดนะฮะ พอลั่นๆนะฮะ บิดสนุกขับมันมากครับคันนี้ บอกเลย ไฟเลี้ยวติดครบนะฮะ สูงต่ำใช้ได้ครับ ลั่นๆสไตล์ตัวพันนะฮะ ดึงมันทุกเกียร์ครับ จะซื้อจะขายรถนะครับผม ทักมาซื้อมาขายได้นะครับ เพจ Bird Speed Bike ครับ Facebook Bird Speed Bike แล้วก็เพจเนี่ยเป็น Bird Speed Bike Thailand ครับ YouTube ก็เป็น Bird Speed Bike นะครับ รับซื้อ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับ ขอรถสวยครับ เอกสารครบนะครับ ถูกต้องตามกฎหมายนะฮะ เน้นรถสวยทรงดีนะครับ รถจอด รถโทรม เราไม่ได้รับนะครับ เราเน้นรถสวยครับ สภาพดีพร้อมใช้นะฮะ จะขายทักมาได้นะฮะ ขอบคุณมากครับ